วันนี้เป็นวันสำคัญของ พระสาวกเนาะมาเจอกันเนาะ ถึงแม้ก็คิดถึงเมื่อก่อนนี้นะ เวลาวันสำคัญสำคัญอย่างเงี้ยเราก็เหมือน ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะเตรียมตัวมานั่งฟังพ่อครูเตรียมสมุดมาจดนั่งที่เหมาะสมแล้วก็ทำอย่างนี้มาตลอดนะ ยี่สิบสามสิบสี่สิบปีเป็นอย่างนี้มาตลอดนะ ถึงเวลาวันสำคัญก็ไม่ต้องคิดอะไรเหมือนลูกนก ที่อ้าปาก รอเหยื่อจากพ่อจากแม่เนาะ และแม้จะไม่ใช่วันสำคัญทุกวันก็นั่งรอ อ้าปากรอเหยื่อจากพ่อจากแม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เหมือนลูกที่ถูกเลี้ยงมาอย่างดีเนาะ ลูกชาวอโศกนี่ ไม่ว่าจะอยู่ฐานะไหนเนี่ยก็ป้อนให้อิ่มหนำสำราญโดยเฉพาะเรื่องของธรรมะ ที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองอะเราเหมือนลูกนกที่ถูกป้อนมาอย่างอิ่ม ไม่ว่าจะอยู่ในตรงไหนทำอะไรก็ พ่อแม่นะก็คือพ่อท่านองค์เดียวเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่เนาะ ป้อนแล้วก็มีพี่ๆคอย กระพือปีกอยู่รอบตัวเราก็สบาย จนยังนึกได้เลยนะทบทวนไปว่าเออตอนที่ แม้พ่อท่านจะอายุแปดสิบกว่าแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปด แปดสิบเก้าเรารู้สึกว่าเรา เราไม่ค่อยขยันเท่าไหร่นะตอนนั้นมันเหมือนคนที่ อยู่ในรวงลังอ่ะ ก็ทำงานไปตามหมู่ ฝนขวายจิตไปตามหมู่ไม่ไม่ ไม่กระตือรือร้นมากอ่ะถึงมาพูดถึงตัวเองเนี่ยจะ เทียบไปแล้วเนี่ยนึกถึงตอนนั้นมันเหมือนคนประมาทเนาะ มันเหมือนคนอิ่มหนำสำราญอยู่ในรวงลังธรรมะเนี่ยจะเอาอ่านหรือว่าจะเอาฟังหรือว่าจะเอาดูมีทุกอย่างมันเป็นคนที่เต็มไปหมดอ่ะเพราะพ่อท่านให้อย่างสุดๆอ่ะ แต่พอถึงวันหนึ่งเนี่ยพ่อท่านจากไปเนาะเมื่อ เมื่อปีที่แล้วเนาะเดือนสิบเอ็ดเมษายนเนี่ยก็มันก็เริ่มรู้ตั้งแต่เดือนมกราแล้วล่ะเริ่มรู้ตัวเอ๊ยยังไงนี่เนาะ ทำไมมันแปลกๆนะชีวิตเนาะ เอ๊ะพระโพธิสัตว์ไหนว่าจะอยู่กับเราร้อยห้าสิบปีทำไมทำไมทำท่าจะไปจริงๆแล้วเนี่ย ก็เริ่มเริ่มร้อนตัวเนาะ ร้อนตัวขึ้นมาก็คือเริ่มเราก็ยังไม่ได้อรหันต์เนาะมันยังไงเนาะหมู่กลุ่มอะไรต่ออะไรคิดไปนะ ถึงวันท่านไปจริงๆเราก็เข้าใจแล้วเออรอบนี้มันต้องไปเนาะ ท่านมาทำหน้าที่ของท่านแล้วแล้วเราอะ เราเป็นหน้าที่เป็นลูกนกที่อ้าปากหวอกินเรื่อยไปทำอะไรพอประมาณ พอหลังจากนั้นมันก็คิดมากเนาะ คิดมากขึ้นมาว่าเออเราน่าจะเปลี่ยนตัวเองนะ เปลี่ยนตัวเองอย่างจริงจังมากกว่าเดิมนะ คิดถึงหมู่กลุ่มคิดถึงพี่น้องเออ ตอนนี้เราต้องบินไปในป่า ป่าใหญ่นะกับกลุ่มของเรานะ จะมาเบ้งเบ้งอยู่จะมาทำอะไรตามใจตัวเองจะมาติดภพติดชาติอยู่มันไม่ได้แล้วนะ เราจะต้องไปกับหมู่พี่หมู่น้องไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วนะ ลูกกำพร้ากำพลอยกันหมดแล้วนะเนี่ย พ่อแม่ก็หมายถึงพระโพธิสัตว์ใหญ่ไม่มีแล้วอ่ะฉะนั้นเราจะทำยังไงเราจึงต้องเปลี่ยน เปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนสันดานเปลี่ยนจิตสันดานเปลี่ยนตารางชีวิตให้มันดู กระตือรือร้นพร้อมเพรียงไปกับหมู่ ถึงว่าว่าการขยับปีกบินขยับก้าวเดินของชีวิตเนี่ยก็คือดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลังไปกับหมู่ส่วนจิตใจของเราเนี่ยมีความฉันทะนะ มีความฉันทะมีความยินดีที่จะ ลดตัวลดตนหมดตัวหมดตนไปกับลีลาต่างๆของชาวอโศกเนี่ยถึงมันก็ไม่คิดอะไรมากนะ ก็จะไปกับแบบนี้แหละบินไปเป็นทิวเหมือนเราดูนกตอนเช้าๆที่มันออกจากรวงรังแล้วอยู่บนขอบฟ้าแล้วมันบินไปเดี๋ยววิถีโค้งเดี๋ยววิถีตรงเดี๋ยวคนนั้นนำหน้าคนนี้นำหน้าใช่ไหม เรื่องบางเรื่องคนนี้ก็นำหน้า ตอนนี้เรื่องกสิกรรมเรื่องทองหลางอ่ะ คุณทิวเมฆปฐมโศกก็นำหน้า บินแล้วก็บินโค้งไปเดี๋ยวเราก็ทำด้วยกัน มันจะไปยิ่งใหญ่อะไรนักหนานะสร้างอาหารทำสิ ก็บินโค้งไป ทำเรื่องนี้อ้าวตอนนี้ต้องตลาดอริยะแล้วก็บินกันไปใครจะนำเรื่องไหนตอนไหนแล้วก็ พร้อมอ่ะพร้อมที่จะบินให้มันเข้าจังหวะกับหมู่นะ ใจก็คิดว่าอย่างนี้แหละคือความเพียร ส่วนจิตใจของเราก็มีสติสัมปชัญญะทำให้รู้ว่ามันคิดยังไงมันทำอะไรนี่กุศลหรืออกุศลหรืออะไรที่เราจะล้างนี่คือข้างในส่วนข้างนอกกายกรรมวจีกรรมแล้วก็ความฉันทะความยินดีแล้วก็ไปกับหมู่ ตอนนี้ต้องทำอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้นะญาติธรรมตอนนี้ต้องนั่งฟังก็นั่งฟังไม่ใช่นั่งไม่ใช่นั่งหลับใช่ไหม ตอนนี้นั่งฟังก็นั่งฟังตอนนี้ ใส่บาตรก็ใส่บาตรทำให้มันเป็นความพร้อมเพรียงกันของหมู่ เมื่อเจอกันทุกครั้งเราก็จะ พยายามขยับ ขึ้นสู่น่านฟ้าที่สูงขึ้นคือภูมิธรรมสูงขึ้น จากศีลห้าที่ไม่เต็มที่ก็เป็นศีลห้าเต็มที่เป็นอธิศีลเป็นศีลแปด ให้มันจริงๆอ่ะถึงมากก็ต้องขยับอธิศีลของศีลสิบอ่ะ ศีลข้อที่เก้าอ่ะละตัวละตนของใหญ่ตัวใหญ่ตัวตนอะไรเงี้ยก็ต้องขยับเราเราขยับปีกบินไปด้วยกันพร้อมๆกัน จะเจอลมเจออะไรมันธรรมดาโลกใบนี้มันร้อนมั่งพายุอะไรต่ออะไรก็เจอแต่เราเจอพร้อมกันเราจะกลัวอะไรอ่ะ ใช่ไหมเราเจอพร้อมกันเราไปด้วยกันเพราะว่ามิตรดีสหายดีคือทั้งหมดทั้งสิ้นของพรหมจรรย์นะ